บรรยากาศที่อุทยานพระพิฆเนศนะครับคลองเขื่อนนะครับ ติดกับแม่น้ำบางปะกงเลยนะครับ เข้ามาด้านในนะครับก็จะเห็นนะครับองค์ท้าวมหาพรหมประทานพรนะครับ ขอเชิญสักการะขอพรขอบารมีได้นะครับ ที่เห็นนะครับท่านท้าวมหาพรหมประทานพรนะครับ ครับนั่นก็คือองค์ท้าวมหาพรหมประทานพรนะครับ สายหมูไม่ควรพลาดนะครับ อุทยานพระพิฆเนศ องค์ยืนนะครับถือว่าเป็น องค์ยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับสูง 30 เมตรนะครับ 39 เมตรนะครับ ครับที่มองเห็นนั่นก็คือ องค์พระพิฆเนศนะครับปางยืนนะครับสูงที่สุดในโลกนะครับ ปางสำเร็จสมปรารถนานะครับ อยู่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้วันหยุดถือว่ามีผู้คนมากมายนะครับเดินทางมาสักการะขอพรขอบารมีนะครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ ครับนี่เป็นรูป องค์พระพิฆเนศนะครับ องค์ใหญ่นะครับ องค์ยืนนะครับ ปางยืนนะครับเป็นรูปนะครับ ครับนี่ก็คือด้านหลังนะครับ พระพิฆเนศนะครับปางยืนนะครับสูงที่สุดในโลกนะครับ39 เมตรนะครับ สูงเด่นเป็นสง่านะครับสายหมูไม่ควรพลาดนะครับ
จบนะเมื่อสักครู่
โอมศรีคเนสายะนะมหานะครับ
ที่ นะครับโชคลาภ
สายหมูไม่ควรพลาดนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาขอทรัพย์ภายในพ่อพิฆเนศท่านต่อ
องค์พระพิฆเนศนะครับองค์ใหญ่นะครับสูง
ท้าย
39 เมตรนะครับ
เป็นการขอพรจากองค์เทพเทวานะครับเป็นการขอความเร็วขึ้นขอความสำเร็จ
อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
อาจารย์พราหมณ์จะประกอบพิธีแรงต่างๆนะครับสมัคร
ปางยืนสูงที่สุดในโลกนะครับ
อัคคีรบตีบูชาพระจะขอทรัพย์ภายในสิ่งต่างๆให้กับพวกเราทุกๆคนเป็นพิธีสุดท้าย ขอประกอบพิธีต่อเนื่องนะครับโอ้
ปางสำเร็จสมปรารถนานะครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ
กับทางเข้าด้านหน้า
ครับนี่ก็คือด้านหน้านะครับองค์พระพิฆเนศนะครับ องค์ใหญ่นะครับปางยืนที่สูงที่สุดในโลกนะครับ
นะครับอย่าเดินสวนกับทาง
ปางสำเร็จสมปรารถนานะครับ
ร้านกาแฟวิวสวยๆไว้บริการท่าน ตรงไปเลยนะ
ตำบลตลาดอำเภอคลองเขื่อนนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
จะมีร้านกาแฟวิวสวยๆไว้บริการท่าน
สายมูไม่ควรพลาดนะครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ
กับทางเข้าด้านหน้าจะมีร้านกาแฟวิวสวยๆไว้บริการท่าน ทางออกเดินตรงไปเลย
สูงเด่นเป็นสง่านะครับ
กับทางเข้าด้านหน้า
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ หน้าที่การงานนะครับ
การท่าน ทางออกเดินตรงไปเลยนะครับ อย่าเดินสวน
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
สำหรับองค์พระพิฆเนศนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปี 2551 นะครับ
กดคูปองด้านนี้ ท่านใดที่
เพื่อเป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ และก็สถานที่ท่องเที่ยวประจำจังหวัด
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ
นะครับ
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้กดคูปองด้านนี้ค่ะ ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้
มีโอกาสก็อยากให้มาดูมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ พระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ สูง 39 เมตรนะครับ มีโอกาสก็มากราบขอพรขอบารมีนะครับ เพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ พิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ สูง 39 เมตรนะครับ ปางยืนนะครับ ปางสำเร็จสมปรารถนา ตำบลตลาดอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับอุทยานพระพิฆเนศ สถานที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับ ครับสายมูไม่ควรพลาดนะครับ ขอพรขอบารมีนะครับ ความสำเร็จหน้าที่การงานนะครับ สำหรับการเดินทางก็จับ GPS อย่างเดียวนะครับ เลยวัดสมานมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ